ลุ้นมา
ไปดูแล้ว
ลุ้นสู้สู้ สู้สู้
ปีนั้นก็จมลงน้ำปีนั้น
ฮะ
จมตรงน้ำวนเนี่ยจม
จมไหม
ตรงนู้นจมเหรอ
เคยจม
เพราะผมเป็นคนถ่ายคลิปนี่แหละ
เคยจมเนี่ย
เหรอ
ปีจมครับลงก็บ้าใช่
มันจม เมื่อก่อนเนี่ยเออใช่แต่
ใช่ ลงก็บ้านะผมเป็นคนถ่ายคลิป
เออ
อ๋อที่ว่าศพไปลอยนู่น
ใช่ใช่ ในปีนั้นจมตรงนี้น้ำวนตรงนี้พอดี
ก็เรือนี่แหละใช่ป่ะ
ใช่เรือเนี่ย
มันแล้วแต่จังหวะ
ใช่แล้วแต่จังหวะมันดูด น้ำมันชนกันอะปีวันกำหน้ามันมาเป็นเจ้าพระยามาหล่น
ไม่ มันดึงอ่ะมันดึงแล้วเรือมันดึงแล้วก็ลำดึงมาแรงลง
เรื่องของเรื่องอะเมียเขาตัดเชือกมาทันนะตัดเชือกทันนะมันก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าไอ้เรือตัวใหญ่อะมันไปหน้าใช่ไหมแล้วก็ดึงหางปัดดึงหางปัดปุ๊บเมียตัดเชือกไม่ทัน
โอ
ก็เลย้ดึงตัว
ดึงเรือลง
ลากลงเลยใช่
เขาก็มีคนรอตัดเชือกไง
ก็มีคนตัดเชือกกับท้ายเรือ
มีทางคมด้วยนะ
ใช่
ต้อง
เชือกมันเส้นใหญ่ครับมันเป็นใช่เชือกมันใหญ่
ช่วยกองแขนเนี่ย ช่วยกองแขนเลยอ่ะ ปัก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 
เห็นกำลังจมเลย
ใช่ครับผมเป็นคนถ่ายคลิปเลย
ต้อง
ปีแล้วอ่ะ
มานี่แล้ว
ต้องให้มัน balance กันเนาะ
เลี้ยวมาคันนี้
เรียกว่า
เลี้ยวไปนู่นแล้วเลี้ยวนู่นแล้วลากแล้ว
โอ้
นั่นมันจะดูดไปยังไงนะน้ำมนต์อ่ะ
นี่แต่บอลแล้ว
ไอ้นี่มันชนกันแล้วเว้ย
เก่งครับเรือ
ชนแล้ว
มันชนไม่ชน
ชนกันแล้ว
กี่ลำอ่ะห้าลำอ่ะ
ลากมาแล้วลากมาแล้ว โตแล้วไปแล้ว เฮ้ยไปแล้วเว้ยตีโค้งแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเว้ย
โคตรเร็วเลย
ไอ้นู่นไปพิงนะไอ้เขียวลำเล็กกับพิงเลย
อย่า
โค้งแล้วเว้ย โอ้ยเรือปัดเลย
เดี๋ยวเอาไปแปะน้ำมนต์
แต่คันนู้นน่ะดิมันจะ
ใช่
เอ
ไป
แปะ
้ยเราเนี่ย
ดูเลย
อุ้ยเฮ้ยมันเอียงกันเลยเหรอ
โคตรเก่ง
อุ้ยเสียว
ใช่มันจะดูดอย่างนั้นเลยอ่ะ
เขียวไอ้เขียวเกือบไปไอ้เขียวลำเล็ก
มันดูดอ่ะ
ใช่น้ำมันดูดลง
ลำเล็กเขาถึงไม่อยู่ตรงนั้นเขาจะรู้นะเนี่ย
ใช่แค่เรามันเล็กอยู่ใช่
ถ้าลำเล็กมันจะดูดลง
แต่มันหล่นตรงนั้นพอดี
เกือบไปเมื่อกี้นะ
เออเอียงเลยนะ
ไม่เขาจะรู้อยู่แล้ว
รู้จังหวะนะ
เขารู้จังหวะมันดูดอยู่แล้วไง
ไอ้เรือใหญ่มันประกบคู่ด้วยหรอก
ไอ้ตอนนั้นมันจะจมไหมเนี่ย
ไม่จมหรอกไอ้นี่ใหญ่
จะดูใกล้ๆไหมล่ะ
ผมลุ้นไปดิ
ฮะ
พาไปใกล้ๆเลย
ไม่ว่ายน้ำก่อนเลยไป
ไปยังไงวะ
พาไปใกล้ๆนั่งเรือพาไปใกล้เลย
ไปยังไงได้
มันดูดลงไปให้หมดเลย
<laughs> โอ้
กลัว
เอียงแล้วเลย
ไอ้นี่ดึงออก
เก่งเรือนั่งดูเลยเปี้ยงอ่ะ
โอ้ยเรือลำนี้
เอ้าลุงแกเดินลงไปเลยเหรอ
ข้างหลังไปแล้วนะ
เขาอยู่นี่ไง
ข้างหลังนี่จมไปครึ่งแล้ว
ไอ้พวกนี้เขาดึงออกนะ
ท้ายจมเลย
ใช่มันดึงออก
ท้ายจมเลย
เขาดึงเรือมา
มันระบาดนี่ท้ายจมเลยท้าย
มองลุงเลยลืมดูเรือ
มันต้องรู้จังหวะ
เอียงอ่ะ เดินท้ายจม
โอ้มีหลายลำนะ
หลายลำเนี่ย
มาช่วยหลายลำไงพอเสร็จแล้วก็ปล่อย
ช่วยกัน
พอเสร็จแล้วก็ปล่อยก็
ช่วยกัน
อืม
แต่มันนั่งตรงน้ำวนเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
พวกนี้เอาเรือใหญ่มารอตรงนี้มารอดึงนี่ไว้เฉย
ใช่
ไอ้ไอ้
นี่คนทะเลนะ
ไอ้ลำใหญ่ดิไอ้ลำใหญ่ดิลงไปที่น้ำวนเลยนะ
ไม่ใช่น้ำไม่วนนะน้ำวนรอตรงน้ำวนเลย หลายลำด้วย
รอดัน นี่ท้ายปัด
เก่งพวกเรือยอมรับเลย
อ๋อมันมีเรือ อีกลำอยู่ข้างหลัง
พอท้ายไง
ใช่
อย่างโน้นดัน
นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ถอดนะถอดเสร็จวิ่งไปรับพัดมาอีก
ใช่ น้ำมัน
เรือจริงลากไปกี่ลำสองลำมั้ง
อ๋อ เต็มที่ก็สองลำนะส่วนมาก
ใช่เนี่ย
อืม
ถ้าน้ำมาปกติรางลำเดียว
เดี๋ยวก็ถอดเสร็จ
ฮะ
น้ำปกติรางลำเดียว
ลำเดียว
ลำเดียวใช่ไหม
ใช่มันเครื่องแปดสูบอ่ะ